ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคน และสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมครับยืนอยู่หน้าเตาหลอม คลิปที่แล้วเราคุ้มไปได้กำไรมาตั้งเกือบ 6M นะ คลิปนี้มาย้ำอีกรอบครับ 80 skill เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมแต่ว่ารอบนี้จะเป็น skill บวก1ครับรอบที่แล้วก็เป็น skill บวก2ไปเนาะได้ untouch มา1 power มา1นะครับได้กำไรมาเกือบ 6M เลยนะ 5 5.3 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนนะครับ 80 skill นะครับท่านผู้ชมในเมื่อมันคุ้มเราก็ต้องกลับมาย้ำครับ มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไร peak ๆมาหรือเปล่า untouch ไม่หวัง แต่ขอให้ได้ power เยอะๆก็พอ special มาก็พอ ที่ไม่ขาดทุนอ่ะซึ่งคลิปนี้ลงทุนไปแค่ 1.6M เท่านั้นนะท่านผู้ชมเสียงไปแล้ววะเนี่ย 1.6M เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ส่วนบวก2ที่ผมย่อยไป 80 skill คลิปที่แล้วน่าจะลงทุนไปประมาณ 3.2 3.3 ประมาณนั้นนะครับ อ่ะมาดูกันว่าเงิน 1.6M จะเปลี่ยน เงินเราเป็นเท่าไหร่นะครับในการลงทุนครั้งนี้มาเริ่มย่อยกันเลย 80 skill ครับท่านผู้ชมลุย เยยังเงียบ เพื่อนแรกใจเย็น ยังเงียบอยู่ตอนนี้ใบบวกที่ผมซื้อมาตีนะใบบวกใบละ 14,000 เลยนะท่านผู้ชม คลิปบวก2อ่ะยังใบละ 13,500 อยู่เลยน่าจะเพราะ M มันตกด้วยแหละราคาใบบวกก็เลยเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้แย่แต่ว่าเรทย่อยน่าจะแย่ดูทรง หาย ตกใจ เงียบกิ๊บ เหมือนจะไม่ได้เลยเนี่ยลางสังหรณ์ผม <laughs> ลางสังหรณ์มันเหมือนแบบ แย่ๆเลยอะลงไปทางแย่ มันจะมีเอ้ยโอเค power มันจะมีแบบ ลางสังหรณ์ในระดับแย่ลางสังหรณ์ในระดับกลาง ลางสังหรณ์ดีไปเลยมีอยู่3ระดับสำหรับลางสังหรณ์ของผมนะ เหมือนคลิปนี้แบบจะขาดทุนแบบย่อยยับเลยอะดูทรงแล้ว มันได้แค่4ชิ้นเองเหรอบวก1ส่วนบวก0ได้ชิ้นเดียวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ยูนิค เดี๋ยวคลิปหน้าก็ต้องเป็นบวก0แหละนะครับเดี๋ยวจะมาลองเรทบวก0ดู80 skill เหมือนเดิม เพราะว่าช่องมีแค่นี้นะครับ ไอ ช่องมีแค่ถึงแค่80ช่องนะครับ ยังเปิดไม่เต็มเลย เงียบกิ๊บ โอ้ มาทั้งโลทั้งโบเคน ในอนาคตนู่นแหละถึงจะเปิดช่วงนี้รู้สึกว่าเปลืองตังค์อยู่ ไม่ค่อยได้ทำไงไม่รู้จะเปิดช่องมันทำไมนะครับ ในอนาคตอาจจะได้ย่อยบ่อยๆอยู่ดูทรงและอาจจะได้เพิ่มช่องขึ้นมา จะได้ย่อยทีละเยอะๆไปเลย ที่จริงเอาตัวไก่มาย่อยก็ได้แต่ผมขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจโยกคงโยกของ เฮ้ย เงียบจังวะ เฮ้ย วันนี้ M ละ26 บาทนะครับไม่รู้ว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้ไป M จะตกไปเหลือกี่บาท เท่าที่ทำคลิปเคลียร์คลังไปนะ2 วันนะผมทำ วันต่อมายังทำคลิปไม่เสร็จเลย M ลดซะแล้ว M ราคาตกไปซะแล้ว หมดไปแล้ว1ล็อตได้ power มาแค่ชิ้นเดียวท่านผู้ชม power 300,000 ตอนนี้เราขาดทุนอยู่ 1.3M นะโอ้โห เดี๋ยวล็อตสุดท้ายแล้ว อีก40 skill นั่งตีบวกอย่างนาน นั่งย่อยแป๊บเดียว หมดแล้ว แล้วก็เหมือนจะขาดทุนแบบย่อยยับด้วยดูทรงน่าจะได้ power มาแค่อันเดียวแล้วด้วยดูทรงเนี่ย ไม่น่าจะได้เพิ่มแล้ว เลท normal โอเค เอ้ย มันหักมุมผมว่ะ มันมาเอ้ยมาเบิ้ล2เลยท่านผู้ชมเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันได้ยินผมพูดมัน เกมได้ยินผมพูดประชดปะเนี่ยเมื่อกี้ ที่บอกว่าจะมาน่าจะมาแค่อันเดียวไม่ใช่แล้ว มากี่อันแล้ววะนะ4 อัน 4 3 12 1.2M แล้ว เฮ้ยเหลืออยู่เหลืออยู่เหลือเยอะอยู่น่าจะมาอีกอยู่ดูทรง เฮ้ยเราต้องพูดว่าไม่มาดิเออ น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะมาแค่4 ชิ้นนี่แหละ power อ่ะไม่น่ามาเพิ่มแล้ว นะครับยูนิคน่าจะได้มาแค่4 ชิ้นแหละ นะครับ ไม่มาหรอกยังไงก็ไม่มา4 3 12ตอนนี้เราขาดทุนอยู่ 4.2M นะท่านผู้ชม ย้ายเซิร์ฟดีกว่าวะเซิร์ฟนี้เริ่มไม่หมาน มาท่านผู้ชมโอ้โห ถ้าย้ายเซิร์ฟมันเกมเด้งเลย ช่วงนี้รู้สึกว่ามันเกมเด้งบ่อยมากท่านผู้ชม ตอนที่ผมทำคลิปเคลียร์คลังอ่ะลงดันอ่ะ คือออกมาปุ๊บเด้งแบบจบดันปุ๊บเด้งจบดันปุ๊บเด้งอะไรเงี้ยมีหลุดอยู่ในดันครั้งหนึ่งนะครับมีหลุดอยู่ในดันครั้งหนึ่งแล้วก็ แบบ จบดันแล้วก็มันเด้งทีละจอ2 จออะไรเงี้ยบ่อยมาก ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเหตุการณ์นี้ ไปลุยกันต่อครับ ไม่รู้ว่าเหลือกี่ skill เงียบอยู่ น่าจะมาแค่นี้แหละแค่4 อันแบบสุดๆแล้วอะ ได้4 อันนี้ก็แบบสุดๆแล้วอะ Power ไม่น่าใช่ราคา 300,000 แล้ว เท่าที่ผมดูนะเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนอะตอนที่ M 28 บาทอะมันอันละ 300,000 นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปที่แล้วไปอะย่อยบวก2อะมันอันละ 300,000 ตอนนี้ M เหลือ 26 ก็น่าจะอันละ 320,000 330,000 ป่ะประมาณนั้นไหม Power อะน่าจะราคาขึ้นมาอยู่นะ เพราะว่า M มันตกไงราคา Power น่าจะขึ้นมานะครับ ตกใจนึกว่ามาอีก น่าจะหมดแล้วแหละ น่าจะมาแค่นี้แหละแล้วพวกนี้ไม่รู้เอาไปทำอะไรเนี่ย มิสซิลี่เนี่ยผมลบทิ้งหมดนะเนี่ยโบเคน normal พวกนี้ไม่ค่อยมีราคา มีราคาแค่ power ขึ้นไปอ่ะ อื่นๆขายยากนะครับ จะหมดแล้วท่านผู้ชม เหลือไม่ถึง 15 skill นะครับตอนนี้ แห้งเลย โอเค เหลือ 10 skill ครับ แห้ง ขาดทุนว่ะ คลิปนี้ เท่าที่ย่อยมานะ คุ้มที่สุดเลยก็คือบวก3นะครับ เอ้ย บวก2บวก2นี่คุ้มสุดเลย รองลงมาก็เป็นบวก3นะครับ แล้วก็บวก4ตามลำดับ เท่าที่ผมเคยย่อยมานะ 4 3 2 1 ตอนนี้ ไม่แน่ คลิปหน้าเป็น skill บวก0บวก0อาจจะพลิกโฉมแบบพลิกตาลปัตรอะแบบคุ้มที่สุดเลยก็ว่าได้อะแต่มันต้องลงทุนเยอะๆอะถ้าเป็น skill บวก0อะมันต้องย่อยสัก 10M อะไรเงี้ยงบนะครับ 10-20M ผมว่าน่าจะคุ้มอ่ะสรุปได้ power มาเพียง 4 ชิ้นนะ ตีไปสัก 330,000 แล้วกันนะท่านผู้ชมก็ 4 3 12 ก็ 1.2M 3 4 12 ก็ 1.3M โดยประมาณนะครับ ในคลิปนี้ลงทุนไปทั้งหมด 1.6M ได้มาประมาณ 1.3M ขายหักภาษีไปก็น่าจะเหลือประมาณสัก 1.2 ไป อาจจะน้อยกว่า สรุปคลิปนี้ก็ขาดทุนไปประมาณ 300-400K นะครับ ขาดทุนครับคลิปนี้ท่านผู้ชม คลิปที่แล้วมันให้เราคุ้มไง ถือว่าขาดทุนน้อยครับ ไม่แย่ไม่แย่นะ ผมว่า แต่ว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าแหละเท่าที่ผมเคยย่อยมาตามลำดับเลย skill บวก4บวก3บวก2บวก1นะตอนนี้ก็คือบวก2คุ้มสุดนะครับ ได้กำไรมาประมาณ 5 เกือบ 6M นะครับ ส่วนบวก3นี่น่าจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 2M ส่วนบวก4ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ประมาณไม่ถึง 2M นะครับกำไรนะครับ ส่วนบวก1นี้ตอนนี้ก็คือขาดทุน ตอนนี้ขาดทุนอยู่ 300 ถึง 400K สำหรับ skill บวก1นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับท่านผู้ชมเป็น skill บวก0 80 skill เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะขาดทุนเท่าไหร่นะสำหรับ skill บวก0ก็น่าจะใช้งบแค่ 400K เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผมจะกลับมาย่อย skill 1 80 skill เหมือนเดิมอาจจะเป็น100อาจจะเป็น100 skill นะครับบวก1อาจจะกลับมาย้ำเผื่อมันจะฟลุกแล้วคุ้มนะครับ เท่าที่ย่อยมานี่คือ อันนี้คือขาดทุนนะครับท่านผู้ชม ส่วนมากได้กำไรเว้ยไม่น้อยก็มาก แต่อันนี้คือขาดทุนแบบยับเลยอะ ไม่ยับหรอก 300-400K ก็ถือว่าไม่เยอะไม่แย่สักเท่าไหร่นะครับ อ่ะขอฝากด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมก่อนจากลากันไปในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปละ